ทุกคนฮะเดี๋ยวเราจะไปในมหาสมุทรที่ลึกที่สุดนั่นเอง แต่มันไม่มีที่สุดหรอกนะ มันโอ้โห infinity เลยอะมา เริ่มเลยคือมันจะไปต่อได้ไหมเนี่ย อืม ตอนนี้เราอยู่ที่ความลึกที่ร้อยยี่สิบเมตร เฮ้ย ยังมันยังปกติอยู่ทุกคน โอ้ยโอ้ยโอ้ยเราติดเราเราติดเราติดเราติด ตอนนี้เราอยู่ในความลึกที่เท่าไหร่แล้ว โอ้ยเฮ้ย เดี๋ยว เชื่อมันแตกไปเลย เอ้า นี่เราก็จะอยู่ประมาณนี้นะ เราอยู่ในจุดนี้ มา คืออันนี้ไม่ใช่จุดอะไรหรอก มัน มัน <laughs> มัน มันก็เป็นแค่จุดอะไรบางอย่างแล้วเราก็ไม่รู้แหละ แล้วเราติดอะไรหรือเปล่าเราก็ไม่รู้ด้วยนะ เฮ้ย อ๋อ เรา เรา เราไม่ได้ติดอะไรเลย โอเค ไปกันต่อเชี่ยมันต้องลึกเท่าไหนวะ น่าจะต้องลึกประมาณมหาศาลแหละ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะไปต่อทุกคน ประมาณล้านชาติได้ถึงจะถึง เราว่านั้นแรงกดอากาศน่าจะเยอะแน่เลย ยังไปไม่สุดขอบทะเลเพราะว่าเพราะมันมันไม่มีจุดสิ้นสุดนั่นเอง โอ้ย แล้วมันจะไปถึงตอนไหน มันมันจะถึงแบบเป้าหมายที่เราจะบรรลุไว้ เมื่อไหร่เราจะบรรลุเป้าหมายได้ อ่า ก็ยังมีปลาทำไมมันยังมีปลาอยู่ในลึกได้ขนาดนี้มันมันมันไม่โดนแรงกดน้ำตายเหรอ เอามาดูกันว่ามันเท่าไหร่แล้วอ๋อเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ตอนนี้ห้าพันหกร้อยห้าสิบเจ็ดฮะ ความลึกนี่ก็น้อยจัด ซึ่งเราจะไปต่อ โอ้ยโน เราจะไปถึงไหมเนี่ย ขอ ขอแค่หนึ่งหมื่นพอ แม่ง คลิปนี้น่าจะยาวนะ เราก็ลองเข้าไปลึกๆแล้วนะ แต่แม่ง โอ้โห ดูเหมือนเขตนี้จะไม่มีปลาอาศัยอยู่เลย ซึ่งเมื่อไหร่จะถึงวะ ดอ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 เราเพิ่มอะไรเข้าไปสักหน่อยนะ นี่นี่อัน อันนี้เป็นวิลลิ่งอะไรสักอย่าง ซึ่งมันจะสามารถสามารถปรับระดับความ เอ่อเขาเรียกว่าไง น้ำหนักได้ฮะ นี่เก้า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 ปึ๊บแล้วก็ใส่กับอันนี้ไปเลย เอ่อ น่าจะเร็วขึ้นแล้วมั้ง เราช่วยเดี๋ยวเราช่วย โอ้โหยเลขขึ้นรัวๆฮะ อุ้ย วันนี้เราก็น่าจะ เอ เอฟ เค รอไปเลยอ่ะ เออดูเหมือนเราได้มาได้แค่หกพันเองฮะแม่งไม่มีจุดสิ้นสุดแล้วมันก็ไม่มีปลาเลยโอ้ย เชี่ยใครบอกไม่มีปลาวะ เฮ้ยเนี่ยมันมันโคตรใหญ่เลยโอ้โหยโอ้เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราพอไว้แค่นี้ก่อนเถอะแม่งอะไรไม่รู้เนี่ย เรามาได้ค้างที่หกสี่เก้าหกฮะ โอ้ยแล้วโฆษณาก็จะมา
มีอะไรใหม่ใน